บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
ติดตามความคืบหน้าแล้วก็แผนการจ่ายเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปรังนะคะคุณผู้ชม และในส่วนของตอนนี้ค่ะ มีการส่งข้อมูลจากทางกรมส่งเสริมการเกษตรให้กับทางธนาคารธกสเตรียมจ่ายเงินแล้วนะคะ แต่ในส่วนของการจ่ายเงินในครั้งนี้ รอธกสระบุแล้วก็เคาะวันจ่ายเงินอีกครั้งหนึ่งไม่น่าจะเกินเดือนกันยายน 2568 นี้ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะนันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามค่ะ ในส่วนของแผนการส่งข้อมูลให้กับทางธนาคารธกสรวมไปถึงนะคะมีหนังสือด่วนที่สุดค่ะ ให้ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ทบทวนในเรื่องของการลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ให้เกษตรกรสามารถเข้าไปยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐเตรียมจ่ายเงินไร่ละ 1,000 บาท ตอบโจทย์ตรงจุดตรงใจหรือไม่ค่ะ แล้ววันนี้นะคะมีคลิปเสียงจากคุณชัชวาลแพทยาไทยด้วย เดี๋ยวเราไปติดตามค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศนะคะ วันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามข้อมูลข่าวสารเรื่องของการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวไร่ละ 1,000 บาท ทั้งเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปี แล้วก็เกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปัง วันนี้อ้างอิงข้อมูลข่าวสารจากสำนักงานเกษตรนะคะอำเภอคลองขลุงค่ะคุณผู้ชม ในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีในเพจของทางสำนักงานเกษตรอำเภอเลยนะคะสำหรับใครที่แจ้งปลูกในช่วงวันที่ 1 เมษายน หรือว่าวันที่ 1 พฤษภาคม 2568 ถึงวันที่ 31 ตุลาคม 2568 แล้วก็พี่น้องประชาชนทางภาคใต้ เริ่มในวันที่ 1 กรกฎาคม 2568 ตอนนี้ค่ะมีการตัดส่งข้อมูลให้กับทางธนาคารธกสครั้งที่ 1 นะคะ ในวันที่ 29 สิงหาคม 2568 นั่นก็คือวันนี้ค่ะ และก็จะมีการตัดทุกๆ 15 วันค่ะ หลังจากนี้รอธกสจ่ายเงินโอนตรงเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกร สามารถเช็คข้อมูลได้ที่ efarmer.doae.go.th นะคะ แล้วก็สามารถเช็คสถานะในการจ่ายเงินได้ที่ govtransfer.baac.or.th เป็นเว็บไซต์ของทางธนาคารธกสค่ะ รวมไปถึงธกสสามารถเช็คลิงก์จากบัตรประจำตัวประชาชนในระบบได้เลยนะคะ หรือว่าจะเช็คผ่าน ATM สมุดบัญชี หรือว่าผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องมีสมุดเขียวหรือว่าทะเบียนเกษตรกรนะคะ แต่ข้อมูลในส่วนของเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนไว้จะขึ้นผ่าน efarmer.doae.go.th นั่นเองค่ะ เอาละค่ะ นี่คือตารางแล้วก็แผนการจ่ายเงินนะคะสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนาหลังจากนี้รอธกสค่ะ ในส่วนของการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนานะคะ ว่าจะออกมาในรูปแบบไหนจ่ายเงินอย่างไร แต่ล่าสุดค่ะเมื่อวานที่ผ่านมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณปราโมทเจริญศิลป์นายกสมาคมชาวนาแล้วก็เกษตรกรไทย มีการเปิดเผยว่า ไม่เห็นด้วยนะคะ หากมีหนังสือด่วนที่สุดให้พี่น้องเกษตรกรชาวนา ลงทะเบียนยืนยันตัวตนอีกครั้งหนึ่งผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ ซึ่งจะเป็นเรื่องที่ยุ่งยากค่ะ เพราะว่าการแสดงตัวตนบางทีชาวนาในส่วนของแต่ละคนแต่ละครัวเรือนอาจจะไม่มีความพร้อมในเรื่องนี้ และถ้าหากมีการยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ บางคนบางครัวเรือนนะคะ ไม่มีโทรศัพท์แบบสมาร์ทโฟน จะต้องมีการหาซื้อแล้วก็เกิดความยุ่งยากอีกครั้งหนึ่งค่ะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นนะคะอยากให้ทางรัฐบาลนะคะ จ่ายเงินเหมือนกับทุกๆ ปีที่ผ่านมา แล้วก็จ่ายเงินโอนตรงเข้าบัญชีให้กับพี่น้องเกษตรกร และสามารถตรวจสอบบัญชีได้เลยค่ะ ซึ่งก็สอดคล้องกับคุณชัชวาลแพทยาไทยนะคะ สสพรรคไทยสร้างไทย ก็มีการพูดถึงเรื่องนี้ในการจ่ายเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐด้วยเช่นกันค่ะ เดี๋ยวเราไปติดตามค่ะ
วันนี้ผมมีข้อหารือ ถึงความไม่สบายใจของพี่น้องเกษตรกรชาวนาต่อท่านประธานครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณทางรัฐบาลนะครับ ในวันที่ 19 สิงหาคมที่ผ่านมาที่ทางคณะรัฐมนตรี ได้อนุมัติมาตรการในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนา ไม่ว่าจะเป็นมาตรการในด้านการช่วยเหลือลดต้นทุนการผลิตไร่ละ 1,000 บาททั้งนาปังนาปี แล้วก็มาตรการ ในการรักษาเสถียรภาพข้าว เปลือกนาปีในการผลิตนี้ แต่ในรายละเอียดท่านประธานครับผมมีข้อไม่สบายใจ จากหนังสือสั่งการของทางคณะรัฐมนตรี ที่ระบุมีเงื่อนไขอยู่3ข้อ ในเงื่อนไขข้อที่3ครับ คณะรัฐมนตรีบอกว่า ชาวนาที่จะได้รับเงินช่วยเหลือไร่ละ 1,000 บาทเนี่ย ต้องให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปพิจารณาถึงความเหมาะสมและความเป็นไปได้ ในการกำหนดให้เกษตรกรชาวนาเนี่ยต้องลงทะเบียน ในแอปพลิเคชันทางรัฐเพื่อยืนยันสิทธิ์ ตรงนี้แหละครับท่านประธานครับที่ผมเป็นห่วงมากเพราะเงื่อนไขนี้ ไม่เคยมีมาก่อน แต่ปีนี้ครับในการรับเงินไร่ละ 1,000 บาทรัฐบาลกำหนดเงื่อนไขนี้มาผมตั้งข้อสังเกต3ข้อท่านประธานครับ พี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศที่ลงทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรมีอยู่แล้ว 4.6 ล้านครัวเรือน ถามหน่อยครับ ปกติครม.อนุมัติแล้วเนี่ยธ.ก.ส.ใช้เวลาไม่เกิน5วันครับ แต่ถ้ามีการลงทะเบียนซ้ำซ้อนกับแอปพลิเคชันทางรัฐเนี่ย 4.5 ครัวเรือนนี่ต้องใช้เวลาอีกนานเท่าไหร่ นี่คือประเด็นที่1ครับ ประเด็นที่2ครับชาวนา 4.6 ล้านครัวเรือนเนี่ย ผมขอเวลาท่านประธานหน่อยนะครับพูดเรื่องพี่น้องชาวนาขอเวลานิดหนึ่ง ชาวนา 4.6 ล้านครัวเรือนจะมีสักกี่คนครับที่มีโทรศัพท์ที่จะลงทะเบียนได้ มีแต่คนแก่ทั้งนั้นครับท่านประธานครับนี่คือประเด็นที่2ประเด็นสุดท้ายประเด็นที่3ครับ แอปพลิเคชันทางรัฐเนี่ย มันมีความพร้อมแล้วหรือยังครับ ผมโหลดมาเมื่อวานแล้วเปิดเข้าไปดูเนี่ย ยังไม่เห็นเลยครับ ว่าจะให้ชาวนาลงทะเบียนตรงไหน 1 ใน 3ที่เคยให้ลงทะเบียนก็คือชาวไร่อ้อยเนี่ยตอนนี้ยังจ่ายเงินกันไม่หมดเลยครับท่านประธาน นี่คือข้อห่วงใย ที่ผมจะฝากท่านประธานไปยังกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ที่ได้รับมอบหมายจากคณะรัฐมนตรีนะครับ วันนี้ทางธ.ก.ส.เนี่ย กำลังมีการประชุมบอร์ดธ.ก.ส.เพื่อที่จะสรุปวันจ่ายแล้วก็สรุปกรอบวงเงินงบประมาณ แต่ถ้าท่านไม่ปลดล็อกไม่ชี้ให้ชัดว่าจะให้ชาวนาลงทะเบียนในแอปทางรัฐหรือเปล่าเนี่ยผมมั่นใจครับว่าธ.ก.ส.ไม่สามารถเดินหน้าต่อได้ เพราะฉะนั้นครับอยากฝากผ่านท่านไปประธานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งรัฐบาลและก็กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับรีบฟันธงชี้ให้ชัดอย่าให้ชาวนาสับสนครับว่าท่านจะเอายังไงกับเรื่องของแอปทางรัฐอย่าทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยากเลยครับที่ผ่านมาท่านเคยให้อยู่อย่าล้อเล่นกับความรู้สึกชาวนาครับที่ผ่านมาเงินไร่ละพันกลับไปกลับมา ตอนนี้มันจะได้แล้วครับ 99.99% ฝากท่านประธานด้วยความเคารพครับ
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมเรื่องนี้นะคะ ก็มีการส่งข้อมูลให้กับทางธนาคารธ.ก.ส.แล้วสำหรับพี่น้องเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังรอในส่วนของแผนการจ่ายเงิน จากทางธนาคารธ.ก.ส.ว่าจะจ่ายเมื่อไหร่จ่ายอย่างไรจ่ายแบบไหนค่ะคุณผู้ชม นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากคลิปนี้นันลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ